شبابنا إلى صراطك المستقيم ومنهاجك القويم. اللهم اجعلنا واجعل شبابنا تحت ظل يوم لا ظل إلا ظلك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. على الله توكلنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، أيها المعتكفين والمعتكفات الأحباء، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ผ่านไปแล้วสำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ของเดือนรอมฎอน พี่น้องครับ ลองถามตัวเองสิครับว่าเหนื่อยไหม พวกเราเหนื่อยกันไหม ไม่ใช่แค่ สามสี่ วันที่ผ่านมานะครับ ทั้งชีวิตของเราเนี่ยเหนื่อยไหม กับหัวใจที่ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุข เดี๋ยวปวดหัว เดี๋ยวร้องไห้ เดี๋ยวหัวเราะ เราจะต้องต่อสู้อยู่กับชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลา ต้องต่อสู้กับอีมาน ต้องต่อสู้กับหัวใจของเราอยู่ตลอดเวลา บางทีเขาชนะเรา บางทีเราชนะเขา เคยดูมวยปั้มใช่ไหมครับ บางทีสตีฟออสตินชนะ บางทีอันเดอร์เทเกอร์ชนะ ผัดกันผัดกันชนะ ผัดกันแพ้ ผัดกันชนะ ผมเองไม่ชอบดูมวยปั้ม แต่บังเอิญว่าตอนที่เป็นทหารอยู่เขาให้ดูทุกคืน ไม่รู้ดูทำไมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ แต่ว่าก็จำเป็นจะต้องดู ดูแล้วก็มาคิดถึงชีวิตของเรา เออ ชีวิตของเราแต่ละวันจะต้องต่อสู้กับอะไรหลายๆอย่างทุกวินาทีนะครับ โดยเฉพาะหัวใจของเรา เราจะต้องต่อสู้กับมันอยู่ตลอดเวลา ไม่เขาชนะ เราก็ชนะ อยู่นี้ตลอดเวลาครับพี่น้อง อยากจะถามพวกเรานะครับว่าเรามาอติกัฟในปีนี้เราดีใจไหมครับ พวกเราดีใจกันไหมครับมาอติกัฟในวันนี้ในปีนี้ ฮัลโหล มีคนอยู่ไหมครับ อยู่นะครับ อันไหน อันไหนใครดีใจยกมือขึ้น ใครที่ดีใจยกมือขึ้นเลยครับ อยากจะดูคนดีใจครับ ใครเสียใจเอามือลง ตกลงดีใจหรือว่าเสียใจครับ ถามไม่ตรงกับใจนะครับพวกเรา ถามว่าดีใจก็ยก ถามว่าเสียใจก็ เอามือลง นี่คือหัวใจของเรานะ มันกัลละกะยุกัลลิบุลกุลูบเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาภาษาอาหรับใช้คำว่ากุลูบซึ่งมีความหมายรากศัพท์ของมันก็คือการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุขเดี๋ยวปวดหัวเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวหัวเราะอยู่งั้นนะครับ แล้วแต่ละวันแต่ละวันมันก็ผ่านชีวิตเราไปเรื่อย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 และไม่มีโอกาสที่จะเรียกคืนมาได้แล้ว ถึงคุณจะมีเงินเป็นแสนแสนล้านคุณก็ไม่สามารถซื้อเวลากลับมาได้ Money can buy a clock but not time. เงินสามารถที่จะซื้อนาฬิกาเรือนแสนนาฬิกาที่มีราคาเป็นล้าน แต่มันไม่สามารถที่จะซื้อเวลากลับมาได้ อัลลอฮฺ Money can buy a house but not home. เงินสามารถจะซื้อบ้านราคาแพงๆแต่ไม่สามารถที่จะซื้อ sweet home หรือว่าบ้านที่มีความสุขได้ Money can buy a blood but not life. เงินสามารถที่จะซื้อเลือดของคนอื่นมาใส่ในเลือดของเราได้แต่ไม่สามารถที่จะซื้อชีวิตได้ Money can buy an insurance but not safety. เงินสามารถที่จะซื้อประกันภัยประกันชีวิตได้ แต่ไม่สามารถที่จะซื้อความปลอดภัยได้ Money can buy a possession but not respect. เงินสามารถที่จะซื้อยศถาบรรดาศักดิ์ได้ แต่มันไม่สามารถที่จะซื้อความนับถือจากคนอื่นได้ Money can buy a bed but not sleep. เงินสามารถที่จะซื้อเตียงราคาแพงๆได้ แต่มันไม่สามารถที่จะซื้อการหลับที่มีความสุขได้ Money can buy a sex but not love. เงินสามารถที่จะซื้อคู่นอนได้ แต่มันไม่สามารถที่จะซื้อความรักที่แท้จริงได้ เรามีเงินเป็นแสนเนี่ยเราอยากจะนอนกับผู้หญิงคนหนึ่งได้ไหมครับ ตกลงได้ไหมครับ ถ้าเกิดว่าถามไทยพุทธนี่เขาบอกว่าได้ เรามีเงินเราก็ซื้อคู่นอนได้ แต่เขาไม่สามารถที่จะซื้อความรัก ความเอาใจใส่จากภรรยาที่แสนจะโรแมนติกได้ ใช่ไหมครับ อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับวันนี้ เราลองมาพิจารณา ชีวิตของเราดู ทุกคน ตอนที่เขายังอยู่ในท้องของมารดา เราเสนอเขา เราอยากจะให้เขาเราอยากจะให้เงินเขาเป็นล้านเขาก็ไม่เอา ให้แฟนที่สวยให้ผู้หญิงที่สวยเขาก็ไม่เอา ให้รถเบนซ์ให้รถวอลโว่ให้รถบีเอ็มเขาก็ไม่เอา ให้อะไรต่อมีอะไรไม่เอาสักอย่าง เขาต้องการแค่สายสะดือจากแม่เท่านั้น แต่หลังจากที่เขาออกมาจากท้องของแม่มาสู่โลกภายนอกแล้วอะไรเกิดขึ้นครับพี่น้อง ความชั่ว ความบัดซบ ความชิบหาย มันวิ่งเข้ามาหาเขา เพราะว่าชัยฏอนมารร้ายหลอกล่อเขาอยู่ตลอดเวลา เหมือนที่อุสตาซเฮงบอกนะครับ เราเรียนปริญญาตรีชัยฏอนปริญญาตรีก็มาหาเราเราเรียนปริญญาโทผมเรียนปริญญาโทอยู่ชัยฏอนปริญญาโทก็มาหาผมอยู่ทุกวันครับผมก็ต้องต่อสู้อยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่เกิดจนตายเราไม่สามารถที่จะหลีกพ้นจากชัยฏอนได้ ทุกคนก่อนที่จะเกิดมา ก็เป็นแค่น้ำหยดหนึ่งที่เขาเรียกว่าอสุจิ เคยเห็นใช่ไหมครับอสุจิ ใครไม่เคยเห็นอสุจิบ้าง ทุกคนเคยเห็นอสุจินะครับ เกิดมาจากน้ำอสุจิที่วิ่ง หลังจากที่ออกมาจาก ท่อของพ่อเรา วิ่ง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 ปุ๊บไปชนไข่ ไข่ก็แข็ง ไม่ใช่ไข่เรานะครับไข่